ท่านั้น
อีก 20,000 เอง
อีก 20,000 ไปเจ้าของรถจ่ายร้อยรับรถขับรถกลับบ้านทันทีเลยค่ะ
พุชสตาร์ทมีพวงมาลัย multifunction ค่ะ
พร้อมใช้งานเลยค่ะ ปี 22.23 สีขาวเลขไมล์43,700 กว่ากิโลเกรด C2 ด้วย
รับไหมคะ
สรุปก็มีค่ะ
จอวิทยุทัชสกรีนค่ะ
ตามนี้เลยค่ะ
รับไหมคะ
เปิดราคาเถอะค่ะอีก 20,000 เปิดก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลยนะ
ซื้อได้เปิดได้ มีไหมคะสนใจไหม
ใช่แล้วค่ะ คุณลูกค้าในราคา 270,000 บาท
รับไปไหมคะ
หน้าจอก็ทัชสกรีนพวงมาลัยก็multifunction เบาะหนังด้วยค่ะ
สตาร์ทติดกับได้ปีได้ไม่ได้ค่ะสีก็ได้ด้วย
ปุ่มก็ push start
ใช่ค่ะ
ในราคา 270,000 บาท
ล้อแม็กก็ม
เรียบี ร้อยเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ
พร้อมสุดๆรับไปไหมคะ
เกรด C2 ด้วย ปีก็ได้สีก็ได้ไมล์ก็ได้ค่ะ
ต้องซื้อแล้วแหละลูกค้า
ต้องซื้อแล้วค่ะ ต้องกดแล้วนะคิดช้าคู่แข่งตามมากดไว้ไม่เสียโอกาสและยกไว้ไม่เสียโอกาสแน่นอน
รับไปไหมคะ
ผ่านไปแล้วปรับขึ้นหนึ่งไม้จะเป็น 272,000 บาทเสียดายมากๆซื้อตอนนี้ได้ราคาเปิดแน่นอน
มากจริงๆรับไปไหมคะ
ในราคา 27 คุณลูกค้ารับไปเถอะอีก
ซื้อได้เปิดได้
20,000 เท่านั้น
อีก 20,000 เท่านั้น
ชิลานจ๋ารับพอนี้ไหมคะชิลานกับ MG5 ได้ตัวดีพัทมีซันรูฟสีขาว
ซื้อได้เปิดราคาได
เสร็จแล้วค่ะ
้
ราคาซื้อได้อยู่นะ 27 คุณลูกค้าราคาไม่ถึง
มีไหมคะ
300,000 ได้ 270,000 บาทได้ตัวซันรูฟไปด้วย
ใช่ค่ะ
เลขไมล์ก็หลักหมื่น ไม่รับจริงๆหรอ อีก 20,000 เท่านั้น 30190ค่ะ
ต้องซื้อแล้วนะ
กดเข้าร่วมประมูลมาแล้วต้องกดเลยค่ะ
กดเลยค่ะ
กดปุ่มเดิมเพื่อเป็นการยืนยันราคาเลยค่ะ
กดอีกรอบได้ไหมคะ
กดอีกครั้งได้เลยออนไลน์ขอบพระคุณค่ะ ให้ราคามาแล้วมาเชเลยค่ะ270,000 บาท ราคานี้มีมากเชเลยค่ะ270,000 บาท270,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
270,000บาทนับสอง
นับสอง
270,000 บาทที่ออนไลน์ที่ป้ายหมายเลข30190สู้ต่อกระบิราคาสู้ต่อยกได้270,000 บาทที่ออนไลน์270,000 บาท นับสามขายค่ะ
270,000หมายเลข30190 30190 ประมูลจบราคา 270,000 บาท ยินดีด้วยนะคะ มาแรกมาเดียวมาเปิดก็ขายแล้วขอบคุณค่ะ